แต่อย่างแรกผมขอบอกก่อนเลยว่า 2 คันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย อย่างแรกเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะ เพราะฉะนั้นความแรงนะในการบรรทุกของต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่ายางจะเก่าหรือเปล่า ยางใหม่4เส้นทั้ง 2 คันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกัน แน่นอนนะครับ เสริมแหนบต่างๆ มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เสริมแหนบนะครับ โช้คเนี่ยมิดดีเซลเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าซื้อคันนี้ไปพร้อมบรรทุกของได้เลย สร้างรายได้ได้เลยนะครับเอามาดูของแต่งคันนี้ คันนี้จัดเต็มกว่านะครับ คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มกว่า ให้ดูเน้นๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบมานะครับเพลาลอยนะครับ แล้วก็ โช้คไขว้นะครับ นี่ มิดดีเซลนะครับเนี่ยโช้คไขว้เนี่ยข้างละ3ตัว รวมกันเป็น6ตัวนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมากสำหรับคันนี้ 599,000 บาท คิดดูว่าเฉพาะของแต่งที่ผมไล่มาให้ฟังเนี่ย อย่างน้อยต้องมี 2-3 แสนนะครับ
เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ 2 คันนี้ที่บอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับ 2 คันที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือ TOYOTA HILUX REVO นะครับ เป็นแบบคอกสูงเพลาลอยนะ กระบะซิ่ง กระบะคอกสูง กระบะเพลาลอย กระบะสร้างเงินสร้างรายได้ วันนี้ผมจะพามาชม 2 คันนี้ว่ามีอะไรดีนะ แต่อย่างแรกผมขอบอกก่อนเลยว่า 2 คันที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย อย่างแรกเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะ เพราะฉะนั้นความแรงนะในการบรรทุกของต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วง และที่สำคัญเป็นหน้าใหม่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นโฉมใหม่ล่าสุดของ REVO ตอนนี้เลยนะครับ ปีเนี่ยก็ปี 2020-21 นะครับ ไมล์น้อยใช้งานน้อย เดี๋ยวผมจะพามาชมว่า 2 คันนี้ แต่งอะไรมาบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นนะครับ เสริมแหนบเพลาลอยนะครับ โช้คอะไรต่างๆ เปลี่ยนมาใหม่หมดแล้ว พร้อมใช้งาน กับราคาสุดคุ้ม เดี๋ยวเรามาเล่าราคาให้ฟังกัน เดี๋ยวพาไปชมตัวรถกันก่อนเลยนะครับ สำหรับดีไซน์นะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ ดีไซน์การ ออกแบบกระจังหน้าเนี่ยก็จะดูบึกบึนกว่าโฉมเก่านะครับ ดูเข้มกว่า สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ายางจะเก่าหรือเปล่า ยางใหม่4 เส้นทั้ง2คันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกัน ยางคู่หน้านะครับ คู่หน้าเนี่ยหน้ายางจะอยู่ที่ 235/40 R18 นะครับ 95W เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ เนี่ยก็ตกแต่งมาได้สวยงามเลยทีเดียว และปียางเนี่ย สัปดาห์ที่ 28 ปี 2019 นะครับ ยางก็ใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ 2.8 อย่างที่บอกนะ เพราะว่า Revo เนี่ยจะมีเครื่อง 2.4 กับ 2.8 แต่บอกเลยว่า ของบรรทุกหนักขนาดนี้ต้อง 2.8 นะครับ ถึงจะ พอเพียง ถึงจะไหวนะ โอเค สังเกตได้เลยว่าล้อหลังเนี่ยจะใหญ่กว่า ทำไมล้อหลังใหญ่กว่า เพราะว่ารถแบบนี้นะครับ เป็นรถเน้นบรรทุกหนักมากๆ ล้อเนี่ยต้องเป็นล้อที่สำหรับบรรทุกน้ำหนักโดยเฉพาะ มาดูหน้ายางคันนี้นะครับ 225/75 R14 C นะครับ ก็เป็นล้อเนี่ยขอบ 14 นิ้วนะครับ เป็นล้อสำหรับบรรทุก ล้อสำหรับ ขนของเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาชม ของแต่งนะ ว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้าง เราต้องมาก้มดูด้านล่างเลยนะครับคันนี้ แน่นอนนะครับ เสริมแหนบต่างๆมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เสริมแหนบนะครับ โช้คเนี่ยมิดดีเซลเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าซื้อคันนี้ไปพร้อมบรรทุกของได้เลย สร้างรายได้ได้เลยนะครับ วิ่งได้เลย นี่ก็เป็นส่วนด้านล่างแหนบต่างๆนะครับ และตรงนี้เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าถังลมเบรกนะครับ ถังลมเบรกก็รถแบบนี้เวลาขนของหนักนะครับ เวลาเบรกเนี่ย แค่เบรกที่ตรงเท้าอาจจะใช้ไม่ได้ มันก็เลยต้องเพิ่มเข้ามาเป็นถังลมเบรกตรงนี้นะครับ ช่วยให้มันเบรกรถได้ดีนะครับ เพราะรถมันหนัก ในส่วนของคอกสูง เนี่ยก็เหล็กใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นคอกสูงนะ นี่สวยงามเลยนะครับ อ่ะ ลองเปิดให้ดูหน่อยนะครับ โอเค นี่นะครับด้านหลังคันนี้นะครับคอกต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ สวยงามเลยทีเดียวพร้อมใช้งานนะพูดง่ายๆว่าพร้อมใช้งาน นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมพาไปชมเลขไมล์กับภายในหน่อยนะครับ ว่ารถปี 2020-21 เนี่ยภายในสภาพเป็นยังไงเลขไมล์จะเท่าไหร่นะครับ มาดูกันตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำ สวยงามเลยทีเดียวการใช้งานน้อยแน่นอนนะไม่มีร่องรอยขาดไม่มีร่องรอยอะไรนะครับอันนี้รอยย่นปกตินะครับไม่ได้ขาด ในส่วนนี้มันก็เป็นเบาะหนังของ Revo เนี่ยส่วนมากจะเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วอ่ะผมพามาชมเลขไมล์หน่อย เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 35,014 กิโลเมตรเท่านั้นนะ 35,014 กิโลเมตรคิดดูว่าอันนี้เป็นรถที่เน้นบรรทุกนะรถบรรทุกก็คือรถที่ต้องขับตลอดเวลานะครับ ขับขนส่งนู่นนี่นั่นตลอดเวลานะเพราะฉะนั้น 35,000 เนี่ยไม่เยอะเลยนะ ไมล์ถือว่าน้อยมาก ท่อต่างๆนะครับเดินท่อทุกอย่างมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว โอเคทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ต่อ ให้ดูข้อก่อนละกันนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับข้อก็คอกสูงเหมือนกัน ให้ดูสภาพความแตกต่าง นี่นะครับคอกต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แม็กไลเนอร์นะครับ ก็บอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะ สวยใหม่นะครับ ใครที่กำลังมองหารถคอกเนี่ยไว้ หาเงินสร้างรายได้นะครับบอกเลยว่า2คันนี้เนี่ย เป็นรถที่ตอบโจทย์เลยทีเดียวเพราะว่า ดีกว่าต้องซื้อมาแต่งมันก็เสียเวลานะครับคันนี้บอกเลยว่าซื้อไปแล้วแบบได้ใช้งานเลยทันทีนะ ถ้ามีงานที่ต้องรับด่วนอะไรเงี้ยมาซื้อ2คันนี้ไปใช้ได้ทันทีนะครับเอามาดูของแต่งคันนี้ คันนี้จัดเต็มกว่านะครับ คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มกว่า ให้ดูเน้นๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบมานะครับเพลาลอยนะครับแล้วก็ โช้คไขว้นะครับ นี่มิดดีเซลนะครับเนี่ยโช้คไขว้เนี่ยข้างละ3ตัวรวมกันเป็น6ตัวนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมากสำหรับคันนี้ แล้วก็มีกันชนหลังให้นะครับ กันชนหลังเวลาเหยียบขึ้นอะไรเงี้ยก็สบายนะ และที่สำคัญก็อย่างที่บอกว่าเดินท่อทุกอย่าง remap อะไรต่างๆมาแล้วทั้ง2คันนะเพราะรถแบบนี้มันก็ต้องเซตใหม่นะเพื่อให้ความแรงเนี่ย เหมาะสมกันกับการบรรทุกของหนักแต่ที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้บรรทุก 4-5 ตันได้สบายๆนะ 4-5 ตันได้เนี่ยชิวๆเลยนะเพราะคันนี้แต่งมาเต็มหมดแล้ว เสริมแหนบ เพลาลอยนะครับแล้วก็โช้คไขว้ต่างๆเนี่ยพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กัน นะครับ เลขไมล์คันนี้ให้ดูภายในก่อน ภายในก็เช่นกันนะครับเบาะหนังสีดำร่องรอยก็ไม่ได้มีเบาะขาดไม่ได้มีอะไรนะครับใช้งานไม่เยอะรถมันแค่ปีเดียวเองนะครับรถปี 2020-21 เห็นไหมอย่างที่บอกนะครับว่าตรงเนี้ยเบาะไม่ได้ขาดนะแต่มันย่นเป็นเหมือนกันทั้ง2คันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาชมเลขไมล์คันนี้ เป็นไงเสียงท่อนะครับสุดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ต่างกันอยู่พอสมควรนะ 68,227 กิโลเมตรนะครับก็ห่างกันถือว่ามันครึ่งๆเลยนะแต่ว่าสิ่งที่ได้คันนี้คืออะไร ได้ชุดแต่งที่มันจัดเต็มกว่าโช้คไขว้เพลาลอยนะครับ ก็บรรทุกของได้หนักกว่าเอาง่ายๆและเนี่ยหัวเกียร์ตรงนี้เจ้าของเก่าก็เปลี่ยนมานะครับเป็นแบบแท่งยาวๆอย่างนี้ถามว่ามันดียังไงผมว่าส่วนตัวแล้วมันก็เปลี่ยนเกียร์ง่ายอยู่นะมันก็แบบ เปลี่ยนง่ายดี ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้ามองในเรื่องการตกแต่งนะก็สวยดีนะครับแล้วแต่คนชอบโอเคทีนี้เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันบ้าง เครื่องยนต์ 2.8 ที่ให้มาทั้ง2คันนี้นะครับ โอเค มาพาชมคันนี้ก่อนเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบขนาด 2.8 ลิตรหรือเนี่ย 2,755 ซีซีนะครับ แผ่นเพจนะครับบล็อกเครื่องตัวนี้ก็จะเป็น 1GD นะครับ FTV แน่นอน 170 แรงม้านะครับสำหรับบล็อกเครื่องตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าการ remap ต่างๆอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเดินท่ออะไรต่างๆนะเพราะว่ารถใช้ขนของเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังเยอะในการขนของบรรทุกของหนักๆนะครับ 2-3 ตัน 4-5 ตันเนี่ยแน่นอนอะมาดูคันนี้ต่อ มาดูคันนี้อีกคันหนึ่ง คันนี้ยังไม่ได้ใส่ฝาครอบนะครับ แต่ก็เดี๋ยวสั่งมาใส่ ส่วนตัวเครื่องนะครับก็มาดูกันเหมือนกันบล็อกเครื่องเดียวกันกับคันนั้นเลยก็คือ 2.8 นะครับเทอร์ 2.8 ดีเซล ก็คือ 2.8 ดีเซลนะครับ 2,755 ซีซี 170 แรงม้า เหมือนกันนะครับ ขนาดเครื่องเท่ากันเลย แล้วก็มาดูเพจคันนี้หน่อยนะครับ คันนี้จะใหม่กว่านะครับ คันนี้จะเป็นจูนนะครับ จูนปี 2021 นะ คันนี้ก็จะปีใหม่กว่าคันนู้น นะครับ ปี 2021 แล้วก็มาดูความเดิมเหมือนกัน ฝากระโปรงนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยขยับนะครับ คันหน้านะรูต่างๆนี่ L นะครับ อันนี้ L อันนี้ R คันต่างๆ ตะเข็บต่างๆ อยู่ครบ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า 2 คันนี้ สิ่งที่คุณได้เนี่ย บอกเลยว่าคุ้มค่านะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคา กันหน่อยนะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจ Revo 2 คันนี้นะครับ คอกสูง คอกเพลาลอยนะครับ กระบะทำเงินสร้างรายได้ อยากได้ไปใช้ขนของ ขอเปิดราคาเลยนะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ 599,000 บาท คิดดูว่าเฉพาะของแต่งที่ผมไล่มาให้ฟังเนี่ย อย่างน้อยต้องมี 2-3 แสนนะครับ แต่วันนี้คุณรับไปเลยแค่เพียง 599,000 บาท ได้โฉมใหม่ล่าสุดเครื่อง 2.8 นะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะ ออกรถแค่เพียง 999 บาท ออกรถแค่เพียง 999 บาทนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ภาษีพรบต่อให้นะครับ ประกันภัยนะครับ ฟรีหมดทุกอย่าง ขอเพียงเงื่อนไขเดียว ขอแค่คนที่เครดิตดีนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นนี้ให้เลยออกรถ 999 บาทสำหรับ 2 คันนี้นะครับ ที่อยู่ด้านหลังผม อย่างที่บอก รถ 2 คันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถที่จะใช้บรรทุกในการ สร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ 2 คันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นของแต่งที่จัดเต็มมาให้แล้วได้โฉมใหม่ล่าสุดได้ปี 2020 2021 นะครับ เครื่อง 2.8 พร้อมใช้งานเลยทีเดียว ใครที่สนใจติดต่อมาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์ 063-693-0000 หรือ Line ID myboy053 นะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ รถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ